สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายวันนี้คุณพ่อบิลลี่นะครับผมหรือรายการนี่หรือคุณพ่อจะมาชวนเล่าชวนคุยให้ฟังนะครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเงินสำหรับลูกๆเด็กๆนะครับ ผมเองได้ไปสอนการเงินกับตัวน้องประมาณสักป.6 อะครับแล้วก็ในตัวส่วนตัวเองเนี่ยผมก็ไปสอนที่โรงเรียนด้วยนะครับเป็นน้องมัธยมปลายนะครับผม ก็จะมาชวนเล่ากันฟังว่าเฮ้ยเรื่องการเงินเนี่ยมันมีความสำคัญและจำเป็นสำหรับน้องๆเลยนะครับโดยเฉพาะการที่สอนน้องเขาตั้งแต่อยู่ระดับประถมจริงๆประถมสักประมาณประถม2ประถม3อย่างเงี้ยครับ ผมว่าเริ่มเล่าเริ่มพูดคุยกับเขาได้เลยเนาะเพราะว่าเรื่องการเงินนะครับมันควรปลูกฝังไว้ตั้งแต่เด็กๆเนาะที่มันมีหนังสือออกมาครับที่ชื่อว่าหนังสือว่า Money Mindset เนาะการเงินนะครับมันคือการที่เรามี mindset เกี่ยวกับเรื่องเงินนะครับหรือว่ามุมมองเกี่ยวกับเรื่องเงินที่มันมีความเหมาะสมว่าเราควรจัดการกับมันยังไงแล้วก็แบ่งก้อนกันเป็นแบบไหนนะครับหนังสือหลายๆเล่มเองหนังสือทั้งเมืองไทยและเมืองนอกเองนะครับก็จะเล่ากันถึงเรื่องว่าเอ๊ะการที่ว่าคนคนนึงเนี่ย จะสามารถจัดการการเงินของตัวเองได้เนี่ยมันควรมีพื้นฐานอะไรนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องว่าเอ้ยจริงๆแล้วมันคือการเป็นฝึกเป็นทักษะหรือเปล่าหรือการฝึกการได้จากพ่อแม่หรือเปล่าหรือมันเกิดจากการมุมมองอะไรกันแน่นะครับ จริงๆหลักๆนะครับก็คือการที่ว่ามีการปลูกฝังนะครับแล้วก็มีการทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินของตั้งแต่น้องๆครับ คำว่าเข้าใจเรื่องการเงินของน้องๆเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าโอ๊ยน้องป.สักป.2 ป.3 เนี่ยมาเข้าใจถึงเรื่องการเกษียณเนาะ ว่าแบบโอ๊ยเกษียณแล้วต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นทำอย่างง้นนะครับ พอเราเก็บเงินได้20ล้านเพื่อที่จะได้อยู่ สบายตอนเกษียณแล้วอะไรเงี้ยครับ จริงๆแล้วมันคือการปูพื้นฐานครับเป็นขั้นเป็นตอนเนาะหลักๆเนี่ยครับน้องๆเนี่ยประถมเนี่ยก็พูดถึงเรื่องการออมก่อน ที่ผมไปสอนมาก็คือพูดถึงเรื่องการออมการออมเนี่ยนะครับสมัยก่อนเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องการว่าเอ้ยไปเอาเงินได้เงินก้อนนึงจากพ่อแม่มาต่อวันพอไปถึงปุ๊บ โรงเรียนไปใช้เสร็จปุ๊บกลับมาหยอดกระปุกอ่ะนี่คือออมของเราแต่จริงๆแล้วอ่ะอาจจะให้เป็นมองมุมกลับกัน ก่อนออกจากบ้านไปเราคิดเอ๊ะว่าวันนี้เราซื้ออะไรส่วนหนึ่งเราเก็บก่อนเลยออมใส่กระปุกไว้ที่บ้านก่อนเลยนะครับเอามาออมเก็บไว้แล้วก็ที่เหลือเราก็เอาไปใช้เงินเอาก็คือพูดง่ายว่าจ่ายตัวเองก่อนแล้วก็ค่อยเอาไปใช้เงินที่โรงเรียนนะก็คือเหมือนกับเป็นการทำ budgeting ก็คือการทำงบประมาณว่าอ๋อวันนี้เราจะใช้เงินเท่านี้ ที่เหลือเนี่ยเราก็เก็บไว้ก่อนไว้ที่บ้านนะครับผมเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาเล่าให้เขาถึงฟังว่าเอ้ยการออมอยู่ที่บ้านอย่างเดียวเนี่ยมันก็อาจจะ ไม่ค่อย work แล้วนะเพราะว่าการออมอยู่ที่บ้านมันก็อยู่ในกระปุกธรรมดา เราจะมาปูพื้นฐานกับน้องๆของเราว่าวันนั้นก็ไปที่ไปสอนนะครับก็ไปสอนกับพี่อีกคนนึงก็คือเขาบอกว่าการออมเนี่ยเราไม่ใช่ออมเก็บไว้ในแค่กระปุกที่บ้านอย่างเดียวนะเราก็ต้องทำความให้เข้าใจกับเขาด้วยว่าการออมเนี่ยมันสามารถเอาไปฝากธนาคารมันก็จะได้ดอกเบี้ยมาดอกเบี้ยมันคืออะไรอะไรที่มันงอกเงยจากการที่เราไปฝากเขาไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็บอกว่าโอ้นี่ไงนี่คือเขาเรียก power of ดอกเบี้ยทบต้น ก็คือเป็นการดอกเบี้ยทบต้นมันเป็นยังไงนะมันคือการที่เรามีเงินก้อน ที่ผ่านไป1เดือนได้ดอกเบี้ยมา อีกเดือนต่อไปไอ้ก้อนนี้แหละก็จะกลายเป็นเงินต้นของอีกเดือนนึง มันกระทบกันไปเรื่อยๆการที่เป็นดอกเบี้ยทบต้นกับการที่ออมเฉยๆแล้วทิ้งไว้อยู่ที่บ้านเนี่ยเงินน่ะในระยะเวลาที่เป็นปีๆเนี่ย มันแตกต่างกันมากเลยนะฮะอันนี้เราก็ต้องอาจจะเล่าให้เขาฟังว่าโอ้นี่ไงตัวเลขมันแตกต่างกันนะ พอน้องๆที่เราไปสอนก็ได้เห็นตรงนี้ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย เนี่ยคือสิ่งที่เขาอยากได้เพราะเขาสามารถเอาเงินที่ทบกันมาเนี่ยเอาไปทำอย่างอื่นได้เยอะไปซื้อของเล่นบ้างซื้อคอมพิวเตอร์บ้างซื้อมือถือบ้างนี่เป็นต้นไอ้ตัวเนี้ยเราก็สามารถที่จะเล่าให้เขาฟังได้ให้เขามีพื้นฐานก่อนว่าเฮ้ยเราควรเก็บเงินก่อนนะแล้วค่อยเอาเงินไปใช้เนี่ยแหละ หลังจากเนี้ยเราก็จะค่อยๆปลูกฝันว่าอ๋อนี่ไงคือการทำ budget ทำงบประมาณว่าวันนี้เราใช้แค่นี้ เราจะไปโรงเรียนแค่นี้เราใช้แค่นี้ถ้าสมมุติว่าวันพรุ่งนี้ไม่พองั้นแสดงว่าเราต้องปรับการทำ budget ของเราเนี่ยให้มันพอดีกับที่เราใช้จริงๆมันก็จะตรงกับของเรามากขึ้นแสดงว่าการเงินเนี่ยครับมันไม่ใช่เป็นแค่การปรับเนาะว่าทำครั้งเดียวแล้วก็ใช้ไปอีก20 ปีไม่การเงินมันคือการปรับช่วงๆตามช่วงเวลาตามช่วงยุคนะครับแต่ก็คือเราจำเป็นต้องกันไว้ก่อน อีกอย่างหนึ่งก็คือผมก็จะค่อนข้างที่จะเล่าให้น้องๆฟังนะครับในที่โรงเรียนนะว่า เงินเนี่ยมันคืออะไร แล้วเราจะได้เงินมันมาได้ยังไง เมื่อเราเล่าให้เขาฟังว่าการทำงานการหาเงินเนี่ยมันมีส่วนองค์ประกอบนะทำให้เราได้เงินเงินน่ะจริงๆแล้วเงินมันไม่ได้มาจากพ่อแม่ การหาเงินการทำงานได้เงินเนี่ยมันมีขั้นตอนและมันมีกระบวนการ การทำงานเนี่ยมันก็ต้องเหมาะที่ให้มันเหมาะสมกับสิ่งที่เราไลฟ์สไตล์ของเราการใช้ชีวิตของเรา ถ้าเราทำงานได้น้อยได้เงินน้อยแต่เราใช้ชีวิตได้เงินเยอะเนี่ยมันก็ไม่ balance กันแหละเห็นไหม อันนี้ก็ต้องเล่าให้เขาฟังว่าเฮ้ยพอไม่ balance เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นก็กลายเป็นว่าอ้าวคุณก็ไม่มีเงินมาจ่ายสิแล้วคุณจะหาเงินจากไหนมันก็ต้องทำงานเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อให้เราสามารถที่จะจ่ายเงินได้นะอันนี้ก็ต้องเล่าให้เขาฟังว่าการทำงานการหาเงินมันมีความสำคัญเนี่ยพ่อแม่ทำเป็นแบบไหนครูเนี่ยก็ต้องหาเงินตั้งกี่จ็อบเพื่อที่จะเอามาเลี้ยงลูก เอา มาจ่ายค่าบ้านเอามาจ่ายค่านู่นค่านี่มันมีค่าใช้จ่าย งั้นเนี่ยเราเนี่ยก็จำเป็นจะต้องเล่าให้จนถึงว่าเฮ้ย งั้นแสดงว่าการที่ว่าเราจะหาเงินเพิ่มก็เป็นขาหนึ่งการที่เราใช้เงินก็เป็นอีกขาหนึ่งแสดงว่าการใช้เงินต้องใช้ให้มันฉลาด ไอ้ตัวการให้ใช้เงินให้มันฉลาดเนี่ยมันก็มีความสำคัญและจำเป็นเหมือนกัน เล่าให้เขาฟังว่า ก็จะมักจะเล่าให้น้องๆที่โรงเรียนนะครับที่ผมไปสอนว่า ไอ้เรื่องการใช้เงินให้มันฉลาดเนี่ย สิ่งแรกเนี่ย ไอ้เรื่องเงินเนี่ย เราจะใช้กับมันยังไง มันเป็น need เป็นสิ่งที่ต้องการหรือมันเป็นแค่ความต้องการ คือถ้ามันเป็นแบบสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยถ้าขาดปุ๊บมันจะพังปุ้ง อันเนี้ยควรซื้อ แต่ถ้ามันเป็นแค่ความต้องการเนี่ย อันเนี้ยแน่ใจนะว่าคุณควรซื้อ ก็กลายเป็นภาระเราในอนาคต ยิ่งซื้อของใหญ่มากขึ้น ยิ่งเป็นของที่มันไม่จำเป็น มันก็ไม่ควรจะต้องเอามาใช้นะครับอันนี้พวกนี้มันก็เล่าให้เขาฟังได้ว่าเฮ้ยกระบวนการเนี่ยก่อนที่เราจะซื้อทุกครั้งเนี่ยเราต้องถามตัวเองก่อนว่าให้ฝึกเป็นนิสัยเลยเป็นนิสัยของส่วนตัวเลยว่าเอ้ยมันคือความต้องการมันเป็น need หรือเปล่าหรือมันเป็นแค่ความต้องการที่เราอยากได้เฉยๆนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันมีอีกเทคนิคนึงที่ผมมักจะสอนเขาก็คือการดีเลย์การซื้อ เราถามตัวเองจริงๆบางทีเนี่ยถ้าเราใช้อารมณ์ของเราเนาะในการตัดสินใจซื้อขึ้นมาเลยทันทีเนี่ยมันอาจจะ ใช้เงินได้อย่างรวดเร็ว ลองใช้คำว่า delay ดูลองช้ากลับมาอีกนิดนึงลองกลับไปใช้คำว่าคิดกลับไปคิดอีกคืนนึง กลับไปคิดอีก30นาที หรือว่าอีกชั่วโมงนึงขอคิดดูก่อนแล้วค่อยกลับมา พวกนี้มันจะเป็นช่วยให้เกิดกระบวนการในการ ตกตะกอนว่าสิ่งที่เราอยากได้นั้นน่ะมันเป็นแค่อารมณ์หรือมันเป็นเหตุผลหรือมันมีความจำเป็นมากน้อยขนาดไหน นะครับหลายๆครั้งเนี่ยอาจารย์ก็ผมเองนะก็จะบอกน้องๆที่ โรงเรียนว่าเฮ้ยถ้าเราไม่แน่ใจจริงๆแล้วมันเป็นของใหญ่จริงๆเนี่ย เขียนมันออกมาเลยว่าเหตุผลที่ต้องใช้เหตุผลที่ต้องไม่ใช้เรามานั่งดูกันจริงๆเพราะไอ้ตัวนี้ก็ช่วยให้เราว่าเพราะเวลามันของใหญ่เนาะเวลามันแบบเป็นเงินก้อน 20,000 30,000 40,000 หรือเป็นแสนหรือว่าบางทีเป็นทริปที่ว่ามันเราต้องไปเมืองนอกแล้วเราต้องการอยู่โรงแรมอย่างนี้จริงๆหรือเปล่าอย่างเงี้ย แล้วมันมีมูลค่าเท่ากันไหมประสบการณ์ที่ได้มันคุ้มค่าไหมอะไรพวกเนี้ยฮะเพราะว่าอันนี้มันเป็นพื้นฐานที่มันดูเหมือนเราใช้แค่อารมณ์เนาะ แต่เงินน่ะมันคือตัวจริง เราตัดสินใจด้วยอารมณ์แต่เงินเนี่ยหรือมันก็คือตัวจริงๆที่เราจะไปเป็นพื้นฐานในการตัดสินใจในอนาคตในเรื่องอื่นๆก็เลยจะเล่าให้น้องๆฟังตลอดนะครับว่ายกเคสมาว่าโอ้ยความผิดของอาจารย์เองอ่ะของคุณพ่อเองอ่ะเวลาเราไปซื้อเวลาเราไปใช้ของเนี่ยโอ้มันผิดพลาดมากเลยเราใช้เงินเกินตัวไปหลายรอบเราใช้บัตรเครดิตไปหลายรอบแล้วเราต้องเหนื่อยหาเงินมันขึ้นมาแต่ถ้าเรามีหนี้น้อยเรามีหนี้แค่มีหนี้คุณภาพอย่างเช่นหนี้ครัวหนี้แค่บ้านอะไรเงี้ย ไม่ใช่หนี้แบบพวกการใช้ การ consume อย่างเดียวหรือว่าเป็นพวกหนี้บัตรเครดิตอะไรพวกเนี้ย มันก็จะสบายตัวขึ้นเยอะเราก็จะมีเงินเก็บเราก็จะมีสามารถที่จะเก็บเงินเป็นก้อนๆแล้วก็เอาไปทำได้ในอนาคต ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็กลายกลับมาย้อนก็เล่าให้เขาฟังว่าเฮ้ย การใช้เงินอย่างฉลาดเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีอีกวิธีนึงตรงที่ว่าถ้าเราได้มีการวางแผนการใช้เงินไว้แบบหลวมๆคำว่าหลวมๆของผมก็คือแบ่งเป็นก้อนๆอย่างเช่นเราก็ลองคิดดูสิว่าเอ้ยถ้าเรามีเงิน 100% มีเงิน100บาทเราอยากจะเก็บก่อนนะเก็บมาให้ส่วนตัวก่อนจ่ายตัวเองก่อนสัก25บาทเราใช้ในเนี่ย1เดือนเนี่ยเราอาจจะใช้50บาท แล้วก็เราอาจจะเก็บเงินที่เหลือตรงนั้นเป็นของเล่นเป็นบัดเจ็ตเลยว่าเรามีเงิน25บาทอีก25บาทเอาไว้พวกซื้อของเล่น ไอ้พวกเนี้ยข้อดีของการทำแบ่งเงินเป็นก้อนๆมันคือตรงที่ว่าเราจะไม่ดึงเงินตรงส่วนอื่น มาใช้แทนกันอย่างเช่นสมมุติว่าโอ้ผมพอเราโตขึ้นไปปุ๊บเรามีเงินภาษีสังคมอย่างเช่นเงินบริจาคบ้างเขามีเงินซองผ้าป่าบ้าง เราก็ต้องแบ่งส่วนไว้ตั้งแต่ต้นเลยว่าเราอาจจะแบบเก็บ 25% ใช้ 50% ซื้อของต่างๆอาจจะเป็น 15% และอีก10เงินอีก 10% เนี่ยเราก็ตั้งไปเลยว่าอันเนี้ยมันคือพวก การกุศลอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราไม่ดึงเงินข้ามกันไปข้ามกันมามันเกิดความสับสนขึ้นมาอย่างเงี้ยหรือเราอาจจะมีเพิ่มก้อนที่มันเป็นฉุกเฉินซึ่งตรงนี้เนี่ยมันคือการที่ทำให้เราก็ต้องไปค่อยๆไปฟิตกับตัวเราเองว่าเราอยากจะให้มันของเราเป็นไลฟ์สไตล์เป็นแบบไหน อยู่แล้วเราใช้สูตรนี้แล้วเราโอเคแล้วเราคิดว่ามันพอได้แล้วก็ปรับสูตรกันไปเรื่อยๆแต่หลักๆเนี่ยมันต้องมีเงินเก็บ ฉุกเฉินเงินลงทุนแล้วก็พวกการออมต่างๆพวกเนี้ยก็ต้องมีแน่นอนนะครับแล้วเพื่อที่จะไม่ให้เรา เหนื่อยกันไปในอนาคต หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะค่อนข้างเล่าให้เขาว่าการที่เรามีไลฟ์สไตล์ในการใช้ของเนี่ยสูง แต่รายได้เราต่ำเนี่ย ไอ้ก็จะเห็น gap ว่ามีช่วงเนี้ยที่เป็น gap เนี่ย มันเป็น gap เนี่ยเราเอามาจากไหน ก็ต้องเล่าให้เขาฟังว่า ก็นี่ไงมันคือหนี้ที่เกิดขึ้น เรากู้จากบัตรเครดิตบ้างเรายืมเพื่อนบ้างเพราะว่า เวลาเรามีค่าใช้จ่ายเท่านี้ และเรามีรายได้แค่เท่านี้ไอ้แกปตรงนี้เนี่ยที่เราต้องหามาเนี่ยมันก็มาหาจากได้อะไรก็คือ1รายได้เพิ่มหารายได้เพิ่มก็เล่าให้เขาฟังว่าก็ต้องไปทำงานนู่นทำงานนี่อาจารย์ก็ต้องไปสอนเพิ่มสอนหลายที่อาจารย์ก็ต้องไปอบรมจัดอบรมต่างๆไอ้เนี่ยเราก็เล่าให้เขาฟังได้ว่าที่เราหายไปบางทีอาจารย์ต้องทำหลายๆอย่างก็เพราะก็ต้องหาเงินเพิ่มเพราะว่าเรามีค่าใช้จ่ายสูงรายได้เราต่ำแล้วก็ต้องปรับรายได้ขึ้นมาการที่2คืออะไร เรามีเงินจ่ายไม่พอก็ยืมไงแล้วก็ยืมคนอื่นมา ยืมพ่อยืมแม่ไอ้การยืมแบบไม่มีดอกเบี้ยก็ไม่ต้องมาจ่ายอะไรเพิ่มอันเนี้ยเราก็ยืมเขา แต่ถ้ายืมจากพ่อแม่ไม่ได้ก็ต้องยืมจากธนาคาร อ้าวคราวนี้ก็เป็นดอกเบี้ยมาแล้วก็เป็นหนี้ที่เราต้องใช้คืนไปเรื่อยๆนั่นแหละคือทำไมเราก็ต้องอธิบายเขาว่าอ๋อหนี้มันเกิดจากการที่ว่า เรามีค่าใช้จ่ายเท่านี้ เรา spending เงินเท่านี้เรามีรายได้เท่านี้อันนี้คือหนี้ที่เราหนี้มันก็มีหลายแบบก็เป็นหนี้ที่เราใช้กินใช้เที่ยวกับหนี้พวกที่อยู่อาศัยการลงทุนมันก็จะเป็นคนละประเภทกัน แต่ก็ต้องดูว่าเรามีความสามารถในการจ่ายได้มากน้อยเท่าไหร่ หลังๆผมก็เวลาไปสอนที่โรงเรียนเป็นม.ปลายเนาะก็เอาตัวโบชัวบ้านไปเลย เล่าให้เขาฟังว่าในอนาคตเนี่ยพวกเรามีแฟนใช่ไหม มีแฟนชอบอยากอยู่กับแฟนใช่ไหมอยากแต่งงานไหมอยากมีครอบครัวไหมอยากมีลูกไหมเนี่ยคือค่าใช้จ่ายที่มันจะเกิดขึ้นมา งั้นแสดงว่าการทำอะไรก็อาจจะต้องมีความพร้อมกับมันนิดนึงแล้วก็ต้องดูว่าเราจะหาเงินมาจ่ายในแต่ละเดือนเท่าไหร่แล้ววิธีการกู้บ้านเราก็ต้องเล่าให้เขาฟังถ้าเด็กโตๆแล้วเนาะเด็กม.4 ม.5 ม.6 ผมก็จะเล่าว่าถ้าคุณอยากจะได้บ้านมา อยากได้บ้านแบบไหนอยากมี condition แบบไหน พออยากแต่งงานแล้วอยู่ยังไงแล้วอยากใช้เงินเดือนละเท่าไหร่อยากมีลูกกี่คน แล้วก็เล่าให้เขาฟังพอเล่าเสร็จปุ๊บเขาจะเริ่มเอ๊ะเข้าใจแล้วอ๋อ เวลาซื้อบ้านมันต้องใช้เงินอย่างนี้นี่เองอ๋อเวลากู้ซื้อบ้านคุณต้องมีแบบนี้นี่เอง คุณต้องจ่ายภาษีนะไม่งั้นคุณกู้บ้านไม่ได้ เนี่ยแหละมันก็จะเป็น criteria ที่เราจะค่อยๆเล่าให้เขาฟัง เนี่ยจะเห็นความแตกต่างว่าพอเราสอนพวกเด็กประถมเราก็เอาแค่เริ่มต้นสบายๆก่อนเรื่องการออมการดอกเบี้ยทบต้น การทำงานเนี่ยก็แค่ตรงนี้พอโตขึ้นมาขึ้นมัธยมต้นก็จะมาเล่าถึงเรื่องการแบ่งเงินเป็นส่วนๆนะ วิธีการใช้เงินแบบอย่างฉลาดนะเพราะตอนนี้เขาจะเริ่มมีเงินเยอะแล้วใช้เงินอย่างฉลาดแบบไหนเริ่มให้เขาบริหารเงินเป็นก้อน ให้เงินก้อนเขาไปบริหารดูซิว่าเขาจะบริหารกันแบบไหนยังไงหลังจากนั้นก็จะมาเล่าถึงเรื่องว่าอ้าวถ้าอยากได้ของแล้วมาขอยืมแม่ขอยืมพ่อ อย่างเงี้ยมันก็เป็นหนี้แล้วนะหนี้อย่างเงี้ยมันก็ต้องทำยังไงเราก็ต้องจัดการแล้วก็ต้องอธิบายให้เขาฟังว่าอ๋อถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเราอาจจะต้องมีการหักเขานะหรือว่ามีการ มีดอกเบี้ยไหมก็แล้วแต่บ้านว่าแต่ละบ้านอยากจะทำแบบไหนนะครับอันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่ไปสอนการเงินแล้วก็สอนการเงินอยู่ที่มัธยมมาตั้งนานเนี่ยก็จะเห็นว่าเด็กๆเนี่ย ก็เริ่มซึมซับเรื่องการเงินได้มากขึ้นและเก่งขึ้นจากที่เขาไม่เคยเข้าใจว่าเราโปรเจกต์ภาพใหญ่ให้เขาว่า เนี่ยต่อไปต้องเป็นยังไงแล้วไอ้พวกประกันเนี่ยมันจะเข้ามาช่วยอะไรเราแล้วเงินแต่ละอย่างเนี่ยมันจะทำให้เราแบบโตขึ้นและอยู่ได้สบายขึ้นในอนาคตได้ยังไงนะครับอันนี้ก็จะมาเล่าถึงเรื่องพวก money mindset เนาะที่เราสามารถปูให้กับน้องๆได้ตั้งแต่ต้นๆตอนตั้งแต่ประถมเลยได้เลยนะครับบางคนเนี่ยก็เอาเกมเข้ามาช่วยจับให้เขาเข้าใจเรื่องการเงินได้มากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคของแต่ละบ้านเนาะก็สามารถไปปรับแล้วก็ลองดูได้นะครับวันนี้เราก็มีมาเล่ากันเพียงเท่านี้แล้วก็ถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการสอนการเงินเรื่องพ่อแม่ผู้ปกครองจะมาเล่าให้ฟังกัน เรื่อยๆแล้วก็ให้มันสนุกสนานกันนะครับ นะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ